วันนี้ลูกค้ามาซื้อยาง นี่นะครับ ได้ยางไป2เส้นนะครับล้อ1วง มีอะไรข้างใน
738 บาท
มีอะไรบ้างเปิ้ลทวนให้พี่เขาหน่อย
มียางนอกดิสโตนนะคะ70 90 1เส้น แล้วก็60 90 1เส้นนะคะ แล้วก็มีซี่ลวด มียางพักเท้า มียางในค่ะ แล้วก็
ล้อ
ล้อเอาล้อด้วยล้อ200 ลืมล้อ
200 เออน่าเห็นไหมลืมแล้ว นะครับลูกปืนนี่แถมนะครับไม่ได้คิดลูกปืนผมแถมไปไม่ได้คิดนะครับ
บวกอีก200กับ938ค่ะ
ครับผม ครับผม <laughs> มีอยู่หรอก นี่นะครับ38มาจากไหนเนี่ยครับ
2
วังเคียนเนี่ย
อ๋อบางเขนไม่ไกลเท่าไหร่
6
นะครับ
2
มาดูได้ยางเยิงอะไรก็เยอะครับยางพวกยางก็เยอะยางอยู่ข้างนู้นก็เยอะเยอะ ยางข้างนู้น นี่นะครับลูกค้ามาซื้อยางนะครับได้เลย
962 บาทนะคะ
ครับแถมติ๊กเกอร์แถมอะไรให้พี่เขาด้วยครับ
ค่ะ
เพื่อนดึงสายน้ำมันให้เส้นหนึ่งดิสายน้ำมันที่สีอะสีชมพูสีเหลืองอะ
ค่ะ
ให้พี่เขาไปเส้นหนึ่ง นั่นแหละดึง
นี่ค่ะพร้อมแล้วก็สติกเกอร์นะคะ
มา นะครับ ไปขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขาดเหลือเลยวิ่งมาได้ครับ
ก็จะมานานแล้วไม่ได้มา
อ๋อได้ไม่ไกลเท่าไหร่แล้วพี่แบบหน่อยเดียว
วัดหลังนั้นก็
ครับไปขอบคุณครับไปไหนกันด้วยเนี่ยมากันหลายคนเลย
ยังไม่รู้เลยไปเที่ยววัด ผู้ว่า
<laughs> วัดหลวงปู่สุข <laughs> ครับผมครับ